ถ้าการปรุงอาหารคือชีวิตคุณ ประสบการณ์ดูงานครัวต่างประเทศคือสิ่งที่คุณใฝ่ฝัน การก้าวเป็นคอลัมนิสต์หน้าใหม่ในนิตยสาร Health and Cuisine และร่วมงานกับอมรินทร์ Active TV คือสิ่งที่คุณค้นหา เราขอท้าคุณและคู่หู ควงตะหลิวตบเท้ามาปล่อยของ บนเวทีแข่งขัน Health and Cuisine Chef Talent 2013 เวทีที่เปิดโอกาสให้ผู้ที่มีหัวใจรักการปรุงอาหาร อายุระหว่าง 20-30 ปี จับคู่มาประลองเสน่ห์ปลายจวักฉบับรักชาติสไตล์ของคุณ ในคอนเซปต์ อาหารไทยเพื่อสุขภาพ ลุ้นชิงรางวัลมูลค่า 400,000 บาท พร้อมบินลัดฟ้าดูงานครัวต่างประเทศ และประสบการณ์สุดเจ๋งอื่น ๆ อีกเพียบ
สำหรับโครงการนี้นะคะพลอยก็ได้รับโอกาสแล้วก็ประสบการณ์ต่างๆ มากมายเลยที่ไม่เคยรับจากการแข่งขันอื่นๆนะคะ อย่างเช่น ได้เขียนคอลัมน์กับนิตยสาร Health and Cuisine นะคะ มีถ่ายรายการกับรายการทีวีต่างๆนะคะ แล้วก็ยังได้ไปดูงานที่ต่างประเทศกับเชฟชื่อดัง แล้วก็โรงแรม 5 ดาวที่ประเทศอังกฤษด้วยนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสที่พิเศษมากๆเลย ก็อยากให้ทุกคนได้เจอกับโอกาสดีๆ อย่างพลอยนะคะ ก็ขอเชิญชวนให้ทุกคนนะคะ มาร่วมแข่งขันกันในครั้งนี้นะคะ Chef Talent ซีซั่น3ค่ะ
การประกวด Chef Talent ปีนี้น่าสนใจมากครับ ด้วยรูปแบบดูโอเชฟแข่งกันเป็นทีม งานนี้รอทีมของคุณอยู่ อ้นขอเป็นหนึ่งในกำลังใจและร่วมลุ้นไปด้วยนะครับ
นิตยสาร Health and Cuisine ขอท้าคุณและเพื่อนมาอวดฝีมือประชันไอเดีย ประลองความสามารถ ประกาศให้โลกรู้ว่า คุณคือ Chef Talent 2013 สนับสนุนโดย น้ำมันมะกอกฟิลิปโปเบริโอ แซนด์วิชสเปรดตราเพียวฟู้ด นมข้นจืดคาเนชั่น อุปกรณ์เครื่องครัวจากเฮเฟเล่ ครีมถั่วลิสงตราเฮลตี้เมด ปลาซาดีในน้ำมันมะกอก extra virgin ตราอายัม